สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการแข่งขันในเกมที่แมนซิตี้นั้นแพ้ต่อปารีสสี่ประตูต่อสองนะครับไม่รู้ว่าจะอะไรกันนักกันหนานะครับสำหรับแมนซิตี้นะครับนำเขาอยู่ดีๆแท้ๆนะครับ สองศูนย์ นะครับแต่ว่าใช้เวลาเพียงแค่ห้านาทีนะครับก็โดนยิงตีไข่แตกแล้วก็ตามด้วยการตีเสมอสุดท้ายนะครับจบเกมก็โดนปารีสที่เรานำไปก่อนนะครับแซงดับ สี่สอง โอ้โห เป็นปัญหาที่แมนซิตี้เนี่ยเจอในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ในอีกหลายๆเกมนะครับ คือ ปัญหาเกมรับของแมนซิตี้ตอนนี้เนี่ยยังแก้ไขไม่ตกนะครับในส่วนของเกมรุกเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าดีวันดีคืนขึ้นเรื่อยๆนะครับสามารถยิงประตูแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสในการยิงได้มากขึ้นทำได้เหมือนที่แมนซิตี้เคยเป็นมานะครับแต่ว่าในเกมรับเนี่ยแมนซิตี้ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เลยนะครับดีมาเกมสองเกมนะครับสุดท้ายก็มาตกม้าตายอีกนะโอ้โหในเกมนี้เนี่ยลูกแรกนะครับเป็นความผิดพลาดของมาติอุส นูเนสนะครับที่เข้าพวดแล้วก็โดนความเร็วที่เรียกได้ว่ามีความจัดจ้านของปีกของเขานะครับของปารีสเนี่ยสวนกลับนะครับแล้วก็ตีไข่แตกได้ ในลูกที่สองเนี่ยก็เป็นความผิดพลาดของเรานะครับเอเดซอนนะครับดูเหมือนถอดใจนะครับจากการยิงชนคานแล้วก็เด้งกลับมานะครับก็คือโดนซ้ำในจังหวะนั้นน่ะไม่มีปฏิกิริยาของผู้รักษาประตูที่จะป้องกันประตูเลยเราจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่า ผู้รักษาประตูคนไหนที่มีปฏิกิริยาในการ รับบอลหรือว่าป้องกันประตูนะครับก็คือลูกนั้นน่ะในจังหวะนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเห็นว่าลูกนั้นเด้งออกมาแล้วเนี่ยจะมีความพยายามในการเข้าไปเซฟหรือว่าปิดบังช่องทางในการยิงประตูนะครับแต่ว่าลูกนั้นจะเห็นได้ว่าเอเดซอนเนี่ยได้แค่มองด้วยสายตาแล้วก็เข้าประตูไป ปัญหาเกมรับของแมนซิตี้ในตอนนี้นะครับทางด้านรูเบน ดิอาร์สเนี่ยก็มาเจ็บอีกนะ คือสุดแล้วจริงๆนะครับคือไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับ นำเขาเท่าไหร่ก็ตามแต่สุดท้ายก็ต้องมาแพ้อยู่ดีตกม้าตายทุกรอบไม่รู้ว่า จะแก้ไขปัญหาแบบไหนได้อีกแล้วนะครับสำหรับบอสเป๊ปสำหรับใน อี พี นี้นะครับก็เหมือนออกมาระบายความในใจของแฟนบอลคนหนึ่งนะครับที่ได้ดูการแข่งขันเนี่ยแล้วรู้สึกไม่โอเคเลยนะครับเพราะว่ามันรู้สึกแย่มันรู้สึกเฟล ทั้งที่นำก่อน สองศูนย์ นะครับสุดท้ายมาโดนแซงทำให้แพ้ในที่สุดนะครับไม่รู้ว่าพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าท่านอื่นเป็นแบบผมหรือเปล่าพอโดนตีเสมอเนี่ยแอดก็รู้สึกเฮ้ยอะไรวะนำเขาก่อนนะซ้ำร้ายนะครับมาโดนขึ้นนำ สามสอง แล้วสุดท้ายนะครับก็มาโดนยิงเป็น สี่สอง โอ้โหหมดคำจะพูดเลยนะครับเบิร์ดคำสิเหว่าเลยเกมรับของแมนซิตี้ในตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับรูเบน ดิอาร์สก็เจ็บอีกนะคือกองหลังของเราในปีนี้แต่ละคนสภาพร่างกายไม่พร้อมเลยจอห์นสโตนก็เพิ่งจะได้กลับมานะครับ ก็มาลุ้นกันต่อไปนะครับ ความหวังก็ตอนนี้อยู่ที่สองแข้งกองหลังที่แมนซิตี้เราเพิ่งจะซื้อมานะครับ อย่างวิกเตอร์เฮดแล้วก็ทางด้านคูซานอฟนะครับ ก็หวังว่าจะได้ความสดใหม่ของทั้งสองคนได้ลงเล่น แล้วก็ช่วยแมนซิตี้กอบกู้ในเกมรับได้อ่ะเอาละครับสำหรับใน อี พี นี้พี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ อยากรู้จริง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ